กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมา อั่น แกงอ่อมปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ แกงอ่อมของเราก็สิเฮ็ดแบบง่ายง่ายเด้อพี่น้อง ตำข่าตะไคร้ให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องตามในคลิปเลยพี่น้อง ข่าตะไคร้พริกเนาะพี่น้องตำให้ละเอียดแล้วก็ทำการรอไว้เนาะพี่น้องเนาะ รอเอาไปคั่วพร้อมกันใส่กับปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันหอมหอมเนาะก่อนพี่น้อง ให้ปลาดุกเราสุกก่อนค่อยเติมผักเติมหยังเด้อพี่น้อง การอ่อมสิบ่ใส่น้ำหลายเนาะ สิเฮ็ดน้ำพออุจุเนาะพี่น้อง อันดับแรกเราก็เอาข่าตะไคร้ที่เราตำเรียบร้อยเอาลงไปคั่วให้เรียบร้อยก่อนพี่น้อง ทำการคั่ว เติมน้ำมันลงไปนิดหนึ่งนะพี่น้อง ให้น้ำมันของพริกออกมามันจั่งสิเหลืองเหลืองพี่น้อง มันจั่งแซ่บพี่น้อง ต่อไปเราก็ทำการเติมเนื้อปลาดุกที่เราหั่นไปเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เอาลงไปคั่วให้มันสุกก่อนพี่น้อง ให้เนื้อปลาดุกกลายเป็นสีขาวขาวก่อนเด้อพี่น้อง ค่อยเติมน้ำก่อน เพราะว่าถ้าเนื้อมันบ่สุกอย่าไปพึ่งไปเติมน้ำมันเนื้อมันสิเปื่อยพี่น้อง เราก็ทำการคั่วคั่วคนคนให้เข้ากัน ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปตามชอบล่ะพี่น้อง รอให้ปลามันสุกค่อยเติมน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เนื้อเราปลาเราสุกเราก็ทำการเติมน้ำลงไป การอ่อมบ่ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้อง เฮ็ดพออุจุเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแกงค่อยใส่น้ำหลายเนาะ ตามหลักการโดยทั่วไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง มักใส่น้ำหลายก็ใส่ บ่มักใส่น้ำหลายก็บ่ต้องใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาก็ทำการปล่อยให้น้ำมันเดือดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไฟเข้าไปให้มันเดือดๆแหน่จักหน่อยแล้วก็เอาผักเราลงไป ผักที่เราเตรียมไว้สิเป็นผักชีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีกะหล่ำแหน่จักหน่อย แล้วก็ต้นหอมพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยในการแกงอ่อมของเราสิให้อร่อยก็คือต้องมีใบผักอีตู่เนาะพี่น้อง ใบแมงลักของเรานี่แหละพี่น้อง ปลูกไว้ข้างรั้วก็งามงามแล้วล่ะ มันเริ่มแก่แหน่จักหน่อยเอามาใส่แกงอ่อมหอมหอม อันนี้รอผักเรายุบก่อนเด้อ ล็อตแรกก่อนแล้วค่อยเอาผักอีตู่ตอนยกลงค่อยเติมลงไปพี่น้อง มันจั่งสิบ่เปื่อยพี่น้องเอ๊ย อันนี้เฮ็ดทำการคั่วคั่วคนคนชิมชิมเบิ่งเด้อพี่น้อง มักรสชาติแบบใดก็ชิมเบิ่งว่าเออเอารสชาตินี้ล่ะเหมาะกับการกินของเราก็ใส่เข้าไปพี่น้อง เติมรสชาติด้วยผงชูรสน้ำปลาตามชอบเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทำการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่มีผิดมีถูกพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยกับข้าวเรามากินนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงข้าวงายนำกันเด้อพี่น้องเด้อ